เออลองกระโดดลงไปดูพี่ ไม่งั้นพี่ก็เดินเดินดีๆเดินดีๆพี่นัทเดินดีๆพี่นัทเดินดีๆเออเดินดีๆ เออลองกระโดดลงไปดูพี่ ไม่งั้นพี่ก็เดินเดินดีๆเดินดีๆพี่นัทเดินดีๆพี่นัทเดินดีๆเออเดินดีๆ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 พี่เดินดีๆ
ผู้ให้ย่านตาย
โอ้โห
เรามาเที่ยวนะครับ เราไม่ต้องแต่งวิชาการนะครับผม
เขาเรียกว่าพวกที่
ผมอะแอบมาแล้วนะ ผมแบบถ่วงเวลาเต็มที่
เออ
คือตื่นสายกว่าเพื่อน
อ่า
เออ แล้วยังมาเจออีก
โผล่หน้ามานี่ก็บอกว่ายังไม่อาบน้ำใช่ไหม
ยัง
เออ
โอ้โหถ่วงเวลาเต็มที่เลย
ถ่วงเวลาเต็มที่
แล้วเจ้าขับรถตามค่อยมาเฮ็ดอย่าง
เอา
เจ้าไม่ขับก็ได้ ถ้าเจ้าไม่
ค่อยตั้งใจว่าค่อยจะมาที่นี่อยู่แล้วไง
เออ
เรื่องบรรยากาศนะครับผม
พูด
บรรยากาศดีมากครับ
ทีไอที
ใช่ละพ่อ
หนาคือแท้
พ่อเผาจะใส่
ไปใส่เงี้ยวไปพาไปเบิ้งนักสู่เงี้ยวปะเฮ้าปะไปบ่ไปเบิ้งนักสู่เงี้ยวปะ
Audio Jungle.
มองหน้าเอามันมองหน้า ใส่สีส้มเนื้อสีแดงความบาดเนี่ย ตัวไปตัวมัน
คือเป็นตาหาเรื่องเฮาแท้
หน้าตาหาเรื่องเลย เบิ่งดูมันเอา
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อย
จังใดเนาะวันนี้
บ่เกี่ยวเด้อ อย่ามาเดี๋ยวท่านพี่เขาไปใส่สีแดง
จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นสักทีนะพี่ว่าควายจะไล่คนใส่เสื้อสีแดงอะ <laughs> แต่ว่าทำไมเขาจ้องผมจังเลย
เบิ่งแล้วเบิ่งผักเข้ามาแล้วว้ายปิวสะบัด
<laughs>
เอาแล้วไง
โอ้ยผักข้าวมากระแดงเสือกระแดงไปท่านี้ ไม่มีอะไรจ้า มาเดินเล่นเฉยๆจ้า
จะได้เรียนครับ พี่ก็จะได้เรียน
<laughs> พี่นัทเปลี่ยนเสื้อกันไหม
จะเปลี่ยนเสือกันแล้ววะ
พี่นัท อันนั้นเอาไว้ใส่พรุ่งนี้พี่ <laughs>
ครับแนมหนาครับแนมมองหน้าเอาเรื่องครับ
เอาขึ้นแนวจะข่อยพูดเดียว <laughs> เอ๊
มันเหลแต่พี่ต้าผู้เดียวเนี่ย
ะจังใดเนาะบัดนี้
นั่นนั่นนั่นพี่ต้า
พี่เจน พี่เจนมาแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว
ไปกันเด้อ
เอา เนี่ยมาเอา
พี่เจนไปเมื่อกันเด้อ
ไปไหน
ฮะ
กลับมา
กลับไปใส่เพิ่นบ่ได้ผูกไว้
ไป กลับมา ยังอ้อมไปเอา เออเพื่อน
โอ้
รถลงแล้วบาดเนี่ย เพื่อนรถหนาลงแล้ว
ก็ถือว่าสมมติฐานนี้เป็นจริงนะครับผม
ก็จริงเนี่ยเพิ่นเอาอีหลีด้วย
<laughs> โอ้ยเนาะกลับด้านกระแดงคือเก่าเสือข่อยกัน
เอาเดี๋ยว นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไง
นั่นไง
เหมือนเขาเรียกเพื่อนมานะพี่เนาะ
มาบังมาบังมาบัง หยุดนะพี่ต้าพี่ตู้ขณะนี้ควายได้ล้อมไปหมดแล้ว คือตอนนี้ควายได้ล้อมคุณไว้หมดแล้วนะครับผมคุณอย่าขยับโดยเด็ดขาดอย่าขยับเด้อ
เอาผ้าขาวม้าโพกหัวนี่ ควายไม่เชื่อนะพี่
เห็นผ้าคลุมนานแล้ว
พี่นัทลองขี่ตัวเล็กดู ผมอยากได้ฉากนั้นเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน
ต่ำเหมือนกันเนี่ยย่อ
ย่อพี่อะย่อลง
พี่อะยอมแล้ว
เอาที่ย่อลงบอก ย่อ นู่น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 
ประจันหน้ากันแล้วครับผม
นู่นนู่น
ระหว่างหมูกับควายนะครับผมครับผมใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเอาแล้วครับผมปลาทอง หัวก็ไปทีนึงนะครับผมควายวิ่งครับ
ไอ้ที่ให้เลย
เอาละครับผมระหว่างแม่ปลาทองกับควายนะครับผมควายวิ่งนะครับผมควาย
อ้าว
คือสวยควายหนีนะครับผม
ว่ายังเมิน
อันนี้เขาเรียกสวยควายหนีนะครับผม
มาดูที่พี่ตาจะทำสำเร็จไหมอ่ะ
พูดได้ไปไทยบรรยากาศโอ้ยพี่เบียด
วันนี้พี่เขา
เหนื่อยนะลุงเนาะ
คือ
ก็
เราหาควายไม่ได้
หาควายไม่ได้
ควายไม่ให้ความร่วมมือ
ไปแม่ท้องกวาว
ควายไม่ให้ความร่วมมือ
ท้องกวาว นี่ มาอยู่
พี่นัท มันตื่น
โอ้
โอ้ยไปให้ควายตื่นเร็วเนี่ยนะ
งืดท้องกวาวเด้บัดเทอนี้
หมดงานนี้ล้มเหลว นั่นลุงเอาเชือกมาอีกแล้ว ก็แต่ค่อยร้อน ต้องให้มันอยู่ในคอกเจ้าถึงขี่มันได้ชิด
โอ้ยทั้งกอดกันกล้วยบ่เคยขี่มันก็เต้น
ก็สิเด่นคือเก่า
อืม
บ่ นู่นมันแช่น้ำ
กล้วยมันต้องกล้วยทั้งธงทั้งเสทั้งธงเขาจัง
บ่
อันนี้กล้วยเปล่าเลย
ขี่เป็ด อันนี้กล้วยเปล่าเล็กน้อยบ่ขี่หลังมันจักเสีย
อ
อ๋อมันืบ่มีใครเคยขี่หลังมัน
ม
บ่
เขาก็เลยไม่ชิน
โอ้ยแต่ตะกี้ตัวน้อยๆนี่ห้วยตัวน้อยๆเท่าไหร่